อยู่ดีๆ แม่ก็เดินไปกับเรา แล้วถกกระโปรงขึ้นมาเพื่อจะฉี่ในที่สาธารณะ บางทีนั่งๆอยู่ด้วยกัน แล้วเขาพูดคำเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมาไม่หยุด พอเจออย่างนี้บ่อยเข้าเราก็ทนไม่ไหว สุดท้ายก็ระเบิดออกมา โรคนี้มันไม่มีแผลให้เห็นนะ แต่เป็นโรคที่พร้อมจะทำให้คนดูแล สภาพจิตใจดิ่งลงเหว จนกลายเป็นคนป่วยไปด้วยกัน อยากดูแลเขาให้เต็มที่ แต่บางทีก็มีบ้างที่ไม่ไหว
อืมอ่าขอบคุณครับ คำถามก็คือ
เขาหลังเรียกคนนี้ไปอ่านบทอย่างนี้ด้วยเนาะ
ครับนะ
น้องคะ เสียงน้องนี่ได้อารมณ์
ใช่ครับ เมื่อกี้ผมก็ดูดูอยู่เอ๊ะเราต้องสกัดดาวรุ่งคนนี้หน่อยละ
อ่า
เขาอาจจะ ฮะ
เดี๋ยวนะทีมงานดูเอาไว้นะลูก
ฮะ อาจารย์นี่ผมกำลังจะทำบรรยากาศให้ดื่มด่ำอยู่ให้เราก็เฮฮากันแล้วนะนะฮะ
มันเรื่องมันหนักนะคุณประสานเออ
เรื่องมัน <laughs> ครับ
นะ
คำถามอย่างนี้ครับคือพอมันเป็นแบบนี้แล้วเราเราก็อยากจะพาเขาออกไปข้างนอกแต่ด้วยความที่พอพาไปข้างนอกบางทีมันก็จะมีบางอย่างที่ทำให้เราได้อายทำยังไงล่ะครับอาจารย์
อ่า ค่ะ คนดี อันนี้เป็น เรื่องที่ทำให้คนไข้สมองเสื่อมถูกจับไว้ในบ้านนะคะเพราะเขาทำสิ่งที่เรารู้สึกอับอาย มีลูกพาไปร้านอาหาร แล้วเขาก็ต้องไปขอโทษเจ้าหน้าที่บอกว่าแม่ไม่สบายนะสกปรกเดี๋ยวผมทำให้เพราะแม่ก็จะกินเลอะเทอะอะไรทั้งหลายแหล่ นะคะในต่างประเทศเนี่ยเรามี สิ่งที่เราเรียกว่า สังคมที่เป็นมิตรกับผู้มีภาวะสมองเสื่อม เขาก็บอกว่าในร้านอาหารบางร้านเขาบอกยินดีต้อนรับ
อืม
เขาก็จะรู้เลยพวกนี้จะเสียงดังบ้างอะไรบ้างเขาก็จะให้มุมนู้น นะคะไปเลยแล้วก็บอกว่าข้างนอกนี่ขอเป็นของคนทั่วไปเนาะทั้งไข้สมองเสื่อมขอตรงโน้นแล้วเราก็บอกกับลูกค้าเราบอกว่าตรงนั้นเขาเป็นอย่างนั้นเขาเอะอะเสียงดังหน่อยนะแต่ว่าเราอยากให้เขาอยู่ในสังคมเดียวกับเรา อาจารย์ฝันอยากเห็นของพวกนี้ในประเทศเรา
อืม
นะคะแล้วก็สรรพสินค้าหรือร้านอาหารไม่ต้องเราก็ไม่ต้องไปตอนที่เขาคนเยอะ ขอตอนช่วง สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า หรือว่าขอสักบ่ายสองบ่ายสามที่คนอื่นเขาซาซาแล้วเราไปถ้าหากว่ามีคนสนใจหรือคุณเป็นเจ้าของคาเฟ่หรืออะไรสักอย่างที่คุณบอกว่าโอ้ยินดีสกปรกไม่เป็นไรอาจารย์เดี๋ยวผมเอากระดาษหนังสือพิมพ์ปูไว้แล้วถึงเวลาเราก็เก็บกันไปจะได้ช่วยๆกันเขาจะได้มีที่มานะคะ ที่แมวมันยังมีคาเฟ่อะโอ้ ทำไมมันจะไม่มีสมองเสื่อมคาเฟ่บ้างอ่ะ
อืมใช่
เนาะอาจารย์ว่าลูกลูกลูกก็จะได้มาเม้าท์มอยกันแล้วก็เอาแม่ไปไว้นะคะไปอยู่กันตรงนั้นไปแล้วก็ใครอาสาสมัครอาจารย์ก็บอกอ่ะเอามาโอ้ยอาจารย์วันนี้หนูว่างอ่ะหนูอยากจะจิตอาสาก็มาอยู่คาเฟ่ของเราสักสามชั่วโมง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์อาจารย์อยากเห็นอย่างนี้นะคะคนดีหนึ่ง ไม่ต้องอายค่ะ อายเมื่อคุณทำความชั่วเท่านั้น ไม่ต้องอาย อาจารย์มีพี่คนหนึ่งที่จริงบอกได้อยู่ที่สวนโมกที่กรุงเทพเนี่ย อาจารย์พี่เอาพ่อมาด้วย ถึงเวลากำลังเวียนเทียนอยู่พ่อก็ไปถกกางเกงฉี่ตรงเขาเวียนเทียนอยู่นั่นแหละ และอาจารย์ก็ถามว่าแล้วพี่ทำไงพี่ก็อายอาจารย์ แต่ว่าเสร็จแล้วก็จำได้อาจารย์ก็เคยพูดเขาก็เคยบอกจำได้อาจารย์บอกไม่ต้องอายก็เลยคุยกับคนอื่นบอกว่าพ่อสมองไม่ดีนะ พอตอนนี้พอใครๆเห็นกำลังเวียนเทียนเห็นพ่อทำท่าถลกกางเกงมีถังวิ่งมาเลยอ่า ทุกคนไม่ต้องถือเป็นของลำบากเอาพ่อหันมาทางนี้หน่อยละกันเอาฉี่ลงถังไปแล้วก็มีคนพาถังไปนั่น คนก็จะเห็นเป็นเรื่องปกติเราทำมันนี้เป็นเรื่องปกติแต่เรื่องถามซ้ำซากนี่นะคะน้องปีแตกหมดแหละ อย่าให้เขาเป็นคนเริ่มต้นถาม คุณเล่าให้ฟัง
อืม
คุณเตรียมเรื่องไว้ก่อนสิบเรื่อง อ่าแม่ตอนนี้นะพี่ใหญ่เขาอยู่ตรงโน้นไปพอหนูหมดเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองหนูต้องเตรียมไว้น้องถ้าไม่ได้เตรียมหนูเป็นบ้าไป
อืม
ถ้าเราพูดเขาจะไม่ถามค่ะ เขาถามเราเพราะเขาไม่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ ครับ
คุณนั่งนิ่งๆคุณนั่งรอหมอเครียดหน่อยๆเขาก็เครียดเอ๊ะมันทำอะไรวะเนี่ยทำไมต้องมานั่งรอเขาถึงได้ถามเนาะ
อืม อืม
นอกจากถามนะอีกเรื่องหนึ่งที่เขาทำเวลาเครียดมากๆคือขอลบเล้าไปฉี่ค่ะมีไหม ไปฉี่เอาพาเดินไป
อืม
ลามาของอาจารย์ก็เป็นเทือกอยู่นั่นน่ะนะคะฉี่ไปแล้วอาจารย์ขารออาจารย์อยู่เนี่ยแปดรอบแล้วค่ะแล้วไปถึงมีฉี่ไหมหนูได้ฟังอยู่น่ะไม่ได้ยินสักจอกนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณเนี้ย
อืม
นั่นคือเขากระวนกระวายน้องเขาเครียด เพราะฉะนั้นหนูก็ถ้ามีนังวิทยุทรานซิสเตอร์ที่เขาชอบมีเพลงที่เขาชอบคุณก็เอามาเดี๋ยวนี้มันมี iPod มีอะไรทั้งหลายแหล่ก็ว่ากันไปเนาะอ่าบูทไอ้ยูทูบก็มาเอามาเลยโอ้แม่ทุนมาแล้วยายคนนี้มาเนาะพุ่มพวงอ่าหรือว่าคนนี้มาแม่ชอบดูตรงนี้ไปใส่บลูทูธไป
อืม อืม
อาจารย์ว่าเรามีอย่าให้เขาเริ่มต้น เราต้องเป็นคนจัดการเนาะไม่งั้นเราไม่งั้นเราจะเป็นเราจะเป็นเหยื่อเราให้เขาเป็นเหยื่อซะก่อน
อืม อืมครับ
นะ ประมาณนั้น
แสดงว่าเหมือนเบี่ยงเบนความสนใจเหมือนกันนะอาจารย์
ใช่ค่ะเราใช้คำว่า
นะครับ
redirection ค่ะ
redirection อ่า
redirection เปลี่ยนเปลี่ยนทิศไปเลยค่ะเปลี่ยนทิศไปเลย
ครับ เหมือนเขากำลังจะไปทางนี้เราก็จูงเขามาทางนี้
แต่เราไม่พูดว่า no นะคะ
อืม
กับคนไข้สมองเสื่อมหนูไม่มีการปฏิเสธ หนูไม่มีบอกว่าเดี๋ยวก่อน อีกเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวนะคะอะไรเงี้ยไม่มีค่ะน้อง
อืม คือไปทีเขาเป็นเด็กไม่ได้เช่นอย่างอย่างเด็กไม่ไม่ต้องไปไปหลายรอบแล้วอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
เออเรา ไม่ไม่ได้เลย ไม่ได้ค่ะก็คือเขาบอกว่าโอ้จะไปตรงนี้โอ้เราเห็นฝนฟ้าคะนองนี้มันไปได้ไงวะเนี่ยจะบอกโอ้ยฝนตกคุณไปไม่ได้ไม่ต้องเดี๋ยวเราไปกันโอ้เสื้อยังไม่ค่อยดีเราไปเปลี่ยนเสื้อกันหน่อยพอเปลี่ยนเสื้อก็
อ่า
กินอันนี้สักนิดหนึ่งแล้วพอเขาลืมเราก็จับไปทำอย่างอื่นซะจบข่าว
อ่า
แล้วหนูไม่ต้องไปปากเสียตกลงยังอยากไปอีกไหมล่ะเนี่ยอ่า เกิดจำขึ้นมาได้โสดาหน้า <laughs> เนอะอาจารย์ ลูกเนี่ยบอกอาจารย์บอกอาจารย์แม่เป็นบ้าอะไรไม่รู้ตื่นขึ้นมาสามทุ่มแล้วก็มาปลุกผมบอกว่าให้ไปรับเพื่อนที่สนามบินดอนเมืองเพื่อนเขามาวันเนี้ยมาวันเนี้ยผมก็อธิบายเขาอธิบายเขาแล้วที่สุดผมก็นึกได้ว่าอาจารย์บอกเออให้ทำให้เขาอิ่มท้องให้ทำของที่เขาชอบผมก็พาเขาไปกิน
อืม
พอไปกินเสร็จผมก็นั่นไปแล้วผมบอกไม่ยังอยากจะไปรับอีกไหมเท่านั้นแหละ
อืม
กลับใหม่เลยเรื่องเรื่องเดิมกลับมาใหม่อีกเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าปากเสียนะคะ
อา ครับ
ขันติไว้ขันติไว้อย่าพูดนะคะอย่าพูด
อืม redirection คือเปลี่ยนความสนใจไป
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยค่ะ
อาครับ
ไม่ never say no
อืม
อย่าพูดว่าไม่ได้
ครับ
นะคะเพราะว่าหนูจะก่อศึก นะและไม่จบ
อืม บุพการีที่เคารพคู่มือการดูแลพ่อแม่ของคนเจนลูก ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ